สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้วตอนแลงๆ อยู่เถียงนา มืดแล้วเด้อ เห็นบ่งัว <laughs> ย่านมันออกลูกก็เลยมาผูกไว้ใกล้ๆ เทื่อมันออกลูกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแลงๆ เนาะ ตะกี้มีพุ่มไม้ อันนี้เขาเจ้าก็เอาออกแล้ว เบิดแล้วล่ะ เป็นแปนแล้ว ดาวออกก็ได้นี่ เห็นบ่นะ โอ้ ดาวออกแล้ว มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง แผนกเฮาแผนกเฮ็ดกินคือเก่า หลังจากพับผ้าอ้อมพับอิหยังแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดกินเฮาก็ได้ เถียงนานี่แหละพี่น้อง นี่ก็เอาะปลาข่อน้อย ให้น้องน้ำซดจักบาทสองบาท พอมีแฮง ใส่ผักพี่น้องเอ้ย นี่แหละ คอ เห็นละ พ่อใหญ่อ้อยเอามาให้ อันนี้ก็พี่น้อง นี่เห็นบ่ เอาะบ่ได้ใส่ปลาแดกดอก นี่แหละพี่น้องเอ้ย เงียบ ใส่หม้ออยู่ ทางตารางก็ป้อนนมกันอยู่ตอนนี้ กินนมเด้อ กินนมเด้อ
กินนมป้าลุง ได้เสื้อหล่อให้ได้มื้อนี้ได้ ได้เสื้อหล่อให้ยายทนเด้อ เออ สิลำบากตอนแก่นี่แหละ แม่คิดผิดแล้ว จะมันทำแข็งจักหน่อย อันนี้มันแข็ง แข็งแฮงแฮงพี่น้อง
โอ้ย ยันอยู่ดองดองสิว่าบ่
โอ้ย นี่เป็นไง อาบน้ำมาแทบสิยืนเอง แต่ว่าเฮาอันนอนอาบไปเด้ หลายคนก็ให้ซื้อกะซาม เฮาก็ซื้อมาแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันยังอ่อน ยังอันคอยังบ่ทันได้แข็ง เลยบ่ได้เอากะซามใหญ่ ใส่แต่กะซามน้อยอาบให้ อย่างเงี้ย กินนม ถ้าเพิ่นใจดีแหละเพิ่นคอยกินดอก ถ้าใจฮ้ายแล้วก็ โอ้โห จะกินจักทน
เพิ่นเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย
ตาก็หิวนม อีแม่ก็หิวข้าวเนาะ อีพ่อเด้จ้ะ
หิวข้าวคือกัน
อีพ่อก็หิวคือกัน ในทางขาวๆ อีแม่แล้วก่อนยังได้ใส่ไว้ให้จ้ะ
ใช่
ป่นบ่เนาะ
ป่น
ผักแล้วก็หอยไว้ เผากันเด้อธันวา จะเผาไหเผาแอวเด้อ
ข้าวแลงเนาะ ครบให้จักหน่อย อย่า เข้าได้ก็กินโลด เป็นหยัง มันหายังเข้าบ่ได้เท่านั้นแหละ สบายดีเด้อพี่น้อง อยากกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
ปิ้งปลา
ดู ธันวากินข้าวเด้อ มาเผาไหเผาแอวเด้อ มาเลยซะก่อนลูก ไปซื้อปิ้งมาอีกวะ
ผักหาเลย
ลูกบ่ทันนอนเลยพี่น้อง มากวนได้สิ มากินข้าวก่อนลูก เติมพลังก่อน
เลือกมาใหญ่ กูมึง
เมื่อคืนจะกินต้มมาม่าบ่
บ่ กันสามคนมันก็สิเงียบไปนิดเนาะ แล้วยังน้องเนยมาหา หายจ้ะ
เขากินข้าวนี่ก็บ่ได้บ่
บ่มีแฮงเนาะ
บ่มีแฮงสู้กับโตได้มื้อแลงนี่ แป๊บนึงเด้อลูก ให้แม่กินข้าวแหน่ ลูกหลานถาก่อน บ่มีแฮงถูกับโตได้มื้อแลง
นอนก็ฟังแต่เสียงมันนอน หลับแต่ตาหูบ่หลับ เสียงแอร์เลยลุก ลุกทางหงายโลดได้
มันคือทำบ่ไหวห้องบ่เราแล้ว สัญชาตญาณมันหาอยากเอาแม่หลายกว่าเนาะ
พอเคยอยู่กับแม่ แล้วก็ลึ้งเคยกับแม่ ของแม่บ่ค่อยอุ้มท้อง
ถ้าบ่ถูกใจเพิ่นแล้วก็ซักแล้ว น้อยก็ได้
นมกับคนตอนทนเอาแล้ว
นอนก็ทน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  ดูดได้ซื่อทนถิ่ม มันแซ่บ พอใหญ่ซะก่อนเด้อ เพราะว่า เอาพามาสิแล้วแล้วล่ะ ใจเย็นๆ ก่อน ไม่ค่อยกินข้าวกินน้ำแน่ มันอิ่มเลย สั่นเลยแว่ๆ
อิ่มแล้ว กินนมอิ่มแล้ว แอะๆ อยู่ซื่อ มันหลับแล้วบ่
ถ้าว่าอยู่หน้าย่านยังบ่อยู่สามคน บ่ได้ย่านดอกเนาะ
คือสิ้นแล้ว
ย่านอย่างเดียว ให้ลูกไห้
แค่เขาเยอะ
กลายเป็นธรรมดาของมันเลยเนาะ เนาะ ขอแค่แม่นอย่าไข้นะ คันไข้ลำบากก็พาไปหาหมอไป
เขาจะเจ็บจะเป็นจะไข้ นั่นแหละ
เรื่องง่ายๆ
ขี้ฝุ่นหลาย หรือว่าจะพาไปแล้ว บ่เห็นหยัง ขี้ฝุ่นก็ได้เว้ย
เพื่อจะฮอดเมืองพี่น้องเอ้ย เพื่อจะฮอดโรงหมอ พอแห้ง
เอาก็พอดีเบิดได้
แล้วเจอแม่ แม่หนึ่งเขาบอก
ข้าวแล้วก็มีแห้งแน่แบบ มีกำลังสู้
ทำว่า เหมือนสำแดงเขาจะกินข้าวก็ไม่แห้งอะ
อยู่นอนแห้งเมื่อคืนเนี่ย ไปนอนอยู่ทางหัวมันนะ ดับ
ครับเลย เดี๋ยวลูก ขอคำเดียว
ตายแล้ว เดี๋ยวไปหายไปยัง พายเฮือแล้ว พายแล้ว
เลยเลย
ธันวาเอ้ย ธันวาน้อย
แม่กินข้าวนะลูก
แม่กินข้าวซะก่อนเด้อ พายเฮือเล่นท่า มาหายกับป้ามาเล่นอยู่นะ มันไกลๆ มาข้างๆ
น้องข้าวปุ้นสามชิ้นเลยประกัน อ่ะ แม่แล้วก็บอกเอาไปเมื่อกิน
ข้าวปุ้นเบิดแล้วเด้อ เบิดเพิ่งเว้น เจ้านี่บ่คักอ่ะ บ่ข้นบ่นัว
มาเหรอ ได้ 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 เนี่ยลูกเนี่ย
พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม ธันวาเอ้ย กินข้าวแล้วแล้ว
เบิ่งเพิ่น ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ โอ้ กิตินกิตินอยู่ อยากให้อุ้มได้ มันแม่นเหี่ยวเหี่ยบ่ลูก
ใครเหี่ยว
เลย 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 แล้ว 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 แล้ว